สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้จะฟังประวัติยอดนักเทรดนะครับ ที่เขาปั้นพอร์ตจากเงินหมื่นเป็นเงินล้านนะครับ โดยเขาอ้างว่าเขามี win rate ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งๆที่เขากลัวตลาดเป็นที่สุดนะครับ บุคคลต้นแบบนั้นก็คือคุณมาร์ค เวนสตีนนะฮะในหนังสือ Market Wizard นะครับ บทที่ชื่อว่า High Percentage Trader นะครับ เขามีคำคมที่เด็ดขาดมากครับ แล้วก็มันสอดคล้องกับประเด็นอีโก้คือว่าเขาบอกว่านักเทรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่มีความกลัวตลาดอย่างที่สุดครับ นักเทรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่มีความกลัวตลาดอย่างที่สุดครับโหฟังดูแล้วมันมันช่างตรงข้ามกับสิ่งที่มือใหม่ไร้เดียงสาคิดมากเลยนะครับ แต่กว่าที่คุณมาร์ควินสตีนจะหลุดคำพูดนี้ออกมานะ ช่วงแรกเขาก็โอ้โหฮะ อีโก้สูงเป็นบ้าครับนะ เขาเป็นคนที่อาจหาญอหังกา ตั้งใจจะมาชนะตลาดครับ พอเขามีความอีโก้สูงอหังกาสูงนะ จุดเริ่มต้นเขานั้นโอ้โหฮะไร้เดียงสามาครับ เทรดเหมือนกับการเอาเงินเผาทิ้งครับ ขาดทุนยับเยินครับล้มเหลวอย่างหนักครับ ตอนนั้นนี่ครับที่เขาเริ่มรู้แล้วว่าตลาดหุ้นนั้นไม่ง่ายนะครับ ตลาดนั้นเก่งเหลือเกินครับ กับการขยี้อัตรานะครับ ของนักเทรดนะครับ คุณขาดทุนยับเยินเนี่ย แสดงว่าตลาดบอกนะว่าคุณอีโก้จัดนะครับ คุณอีโก้สูงนะ แต่นักเทรดจำนวนมากไม่รู้ครับ ว่าตัวเองกำลังใช้อีโก้ในด้านแย่ในการเทรดอยู่ ตลาดนั้นไม่เหมาะสำหรับอีโก้ครับ ถ้าคุณมีอัตราสูงเมื่อไหร่นะ คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าตลาด ฉลาดกว่าตลาดเนี่ยก็ตลาดนะ คุณพังยับเยินแน่นอนครับ Market Wizard ทุกคนครับ ต่างโดนตลาดสั่งสอนเล่นงาน สลายอีโก้เขาจนสิ้นครับจนกระทั่งเขายอมรับว่าตลาดใหญ่กว่าเขาครับนะฮะ มาร์ค วีนสตีนเช่นกันครับ พอเจอความล้มเหลวนะ รู้สึกว่าเขาเอาเงินไปเผาทิ้งเนี่ยโอ้เขาถอนตัวครับ ถอนตัวเลย ออกมาทำการศึกษาตลาดอย่างหนักครับเนี่ยฮะเห็นไหมว่าเป็นการลดอีโก้ความหยิ่งผยองไป กลับมามองตลาดว่าเป็นเหมือนครูครับ ตลาดให้บทเรียนให้เขาครับ เขาทำการศึกษาตลาดอย่างหนักครับ แล้วก็หาเงินทุนครับ มาตั้งต้นเทรดใหม่ ขณะเดียวกันครับเขาก็หาสาเหตุว่าเอ๊ะการขาดทุนมาจากไหนวะ โอ้มาจากการที่เขาประสบการณ์น้อยครับนะ ประสบการณ์น้อยครับอ่อนประสบการณ์นี่บอกแล้วเนี่ย สาเหตุที่ทำให้นักนักเทรดจำนวนมากต้องออกจากตลาดนะ ไม่ใช่เพราะความโชคร้ายนะครับ เป็นเพราะว่าอ่อนประสบการณ์ครับ ประสบการณ์น้อยอีโก้สูงนะฮะ ประสบการณ์สูงอีโก้น้อยฮะ ดังนั้นเนี่ย เรื่องของอีโก้นะครับผมแนะนำนะให้คุณลองเปิดใจศึกษาดูนะครับ ลองเปิดใจศึกษาดูนะคุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่ สามารถสลายได้แล้วก็ควบคุม จัดการได้นะครับถ้าคุณ บริหารจัดการมันได้นะรับรองว่า คุณมีศักยภาพ มากพอที่จะ อยู่รอดและรวยได้นะ กลับมาซาลิบาครับ สาเหตุ ที่เขาขาดทุนหนักนะเขาบอกว่า เขาทำตาม คำแนะนำนักวิเคราะห์ฮะ การที่คุณทำตามคำแนะนำนักวิเคราะห์นั้น ดูเผินๆแล้ว เหมือนคนไร้อีโก้นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ คุณเป็นคนที่ คาดหวังความชัวร์ครับ เพราะคุณคิดว่าใคร ที่จะให้ความชัวร์ฉันได้ ฟังเขาแล้วเนี่ย ซื้อหุ้นตามเขาแล้วเนี่ยกำไรชัวร์ จะมีครับ ตามเซียนหุ้น ซื้อตามเซียนหุ้นแนะนำ ซื้อตามโบรกเกอร์แนะนำ ซื้อตามนักวิเคราะห์แนะนำเพราะเราหลงคิดว่าเขา เข้าถึงข้อมูลมากกว่าเขาต้องแม่นยำมากกว่าใช่ไหม เป็นความหลงผิดนะครับ อุปาทานนะฮะ อีโก้ แปลเป็นไทยว่าอัตตา หรืออุปาทานซึ่ง ไม่ใช่ภาษาไทยเนาะมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะใช่ไหม แปลเป็นไทยไทยรอบนึงว่าเป็นความหลงผิดครับ ความเชื่อผิดผิดความคาดหวังผิดผิด ความคาดหวังไม่สมจริง เหล่านี้มีในเล่มนี้นะครับอีโก้นะครับ ผมได้เอา อันตรายสิบสี่ ประเด็นสำคัญครับนะของอีโก้มา แฉมานำเสนอให้คุณได้รับรู้ครับ รับรองว่าถ้าคุณอ่านจบนะคุณจะเห็นอะไรหลายๆอย่างในแบบที่ คุณสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ครับ เพราะว่าแท้จริงแล้วนะ คุณไม่ได้สู้กับตลาดนะครับ คุณไม่ได้สู้กับตลาดแต่คุณกำลังสู้กับอีโก้ของคุณเองครับ ซาลิบาครับพอรู้แล้วว่าเออเนี่ยตลาดสลายอีโก้แล้ว กลับไป หาความรู้เพิ่มเติมศึกษาตลาดอย่างจริงจังก็ลบตลาดครับแล้วก็กลับมาใหม่ครับ ช่วงเวลานั้นก็โอ้โหหาเงินตัวเป็นเกลียวครับนะใช้เวลา หกเจ็ด เดือนทำงานทุกวันเจ็ดวันสัปดาห์แล้วก็ปล่อยเช่าอพาร์ตเมนต์คือรวบรวมเงินมาครับ กลับมาเทรดใหม่ครับ ด้วย สไตล์การเทรดที่ เขาบอกว่านะ แม่นยำสูงมากครับนะ win rate เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เขาสามารถปั้นพอร์ตจากเงินหมื่นนะฮะ โตเป็นล้านได้นะครับ เขาก็มี wisdom นะวีมีมีเรียกว่าปรัชญาบอกว่านะ นักเทรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคนที่มีความกลัวในตลาดอย่างที่สุดครับ อันนี้ มันมีนะเดี๋ยวผมจะเอาคำคมของ Market Wizard หลายๆคนให้ท่านดูว่าเออจริงๆเขากลัวตลาดจริงนะ นะฮะมาดูก่อน wisdom ของเขาคือ อย่าทำตัวหยิ่งยโส นี่คืออีโก้นะครับอัตตานะฮะความอหังการนะฮะ เมื่อไรก็ตามที่คุณอีโก้สูง คุณจะละเลย การควบคุมความเสี่ยงครับเห็นไหมครับว่า อีโก้หรืออัตตานั้นจะ relate กับการละเมิดความเสี่ยงซึ่งเป็นเรื่องของ position size ครับ position size ใหญ่เกินไปไม่ตัดขาดทุนนะฮะ ทุนเฉลี่ยขาดทุนครับต้นตอมาจากอัตตา หรืออีโก้ทั้งสิ้นนะฮะ ต่อมาครับกลยุทธ์คุณจำเป็นจะต้องมีความยืดหยุ่น เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงครับ นี่เป็นลักษณะของคนที่อีโก้น้อยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อีโก้สูงนั้นจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ ผู้ชนะจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมีแต่ผู้แพ้เท่านั้นที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ คนที่อีโก้สูงอัตตาสูงนะฮะ จะยืนหยัดว่าฉันไม่ผิด แต่คนอื่นผิดฮะ คุณรู้จักไหม ยอมรับได้ไหมฮะ ถ้าอยากรู้จักมากกว่านี้นะครับก็เล่มนี้บอกคุณได้นะฮะอีโก้สิบสี่อันตรายนะครับ ต่อมาครับ อย่าหลงระเริงมากเกินไปเมื่อคุณมีกำไรฮะ เรียนรู้วิธีที่จะแพ้ สำคัญกว่าเรียนรู้ที่จะชนะครับเนี่ยเพราะอะไรครับ การที่คุณเรียนรู้วิธีจะแพ้นะครับมันเป็นการที่อะไรครับคุณเคารพตลาด สำคัญนะครับผมมีเปรียบเทียบนี้ว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ มองว่าตลาดใหญ่คุณนะ อะไรเกิดขึ้นได้นะ คุณจะ ให้ความเสี่ยงมาก่อนครับ แล้วคุณจะ เรียนรู้วิธีแพ้ยังไงให้ชนะ คุณจะเป็นผู้แพ้ที่ดีครับ แต่ถ้าคุณนะฮะเข้ามาด้วยความเชื่อว่า ฉันใหญ่กว่าตลาด ฉันควบคุมตลาดได้ตลาดมีความแน่นอนนะ คุณจะโฟกัสที่รางวัลครับ พอคุณโฟกัสรางวัลนะ คุณจะมีความอหังการครับมีความมั่นใจสูงและ position size จะใหญ่ครับ และเมื่อนั้นฮะ คุณจะแพ้ไม่เป็นครับคุณจะเถียงตลาดและคุณจะเจ๊งอย่างหนักครับ เป็นการ เอาเงินไปเผาทิ้งแบบที่ช่วงต้นของมาร์ควินสตีนฮะ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะชนะนะครับ เริ่มต้นที่การเคารพตลาดซะ ยอมรับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตลาด คุณควบคุมตลาดไม่ได้ ตลาดใหญ่คุณครับ ลักษณะนี้ครับ เป็นความกลัวตลาดครับนะฮะ มาดูนะครับว่า ยอดนักเทรดที่ผมอ้างมานั้นมีใครบ้างครับ ชัดเจนครับนะฮะ นี่มีนะแต่อ้างเลยว่าพอทูดอยโจนนะฮะเขาบอกเลยนะ ผมจะคิดทุกครั้งว่า position ที่ผมเข้านั้นมันผิดเสมอครับ เห็นไหมครับว่าทำไมคิดอย่างเงี้ย พอเขารู้ว่าทุก position มันคิดผิดเขาจะรู้จุดหนีครับ นั่นแหละครับ เป็นลักษณะของการนะครับ ให้ความเสี่ยงมาก่อนซึ่งมาจากการ กลัวตลาดอย่างที่สุดนะฮะ ซึ่งจะส่งผลไปถึงพี่มาร์คครับพี่มาร์คก็ได้แรงบันดาลใจจาก พอร์ตโจนเช่นกันครับบอกว่าในตลาดหุ้นนั้น โชค มีไว้สำหรับผู้แพ้ นักพนันและผู้ที่เสพติดการเทรดนะ เมื่อว่าไปครับ วินัยจะชนะโชคเสมอ หากคุณไร้วินัย นั่นเป็นเพราะว่า อัตตาครับหรืออีโก้คนนั้นหรือความปรารถนาในการกระทำคุณนั้นสำคัญมากกว่าการหาเงินครับ มันเป็นปัญหาของการจัดลำดับทางอารมณ์คุณฮะ เหมือนก็ตามครับ เมื่อคุณมีอัตตานะมีอีโก้นะ คุณจะมีปัญหาครับ คุณจะเป็นผู้แพ้ครับ คุณจะเป็นนักพนันครับและคุณจะเป็น นักเสพติดการเทรดครับซึ่งเหล่านี้ จะเป็นผู้แพ้ อย่างยั่งยืนฮะ นี่คือพี่มาร์คบอกครับ จุดเปลี่ยนพี่มาร์คนะครับบอกว่านะจุดเปลี่ยนสำคัญนะบอกว่า เขาแตกหักตัวเองเลยว่า ตกลงเนี่ยนะ มึงจะมาทำเงิน หรือมึงจะมาพิสูจน์ว่ามึงถูก พิสูจน์ว่าตัวเองถูกนั่นแหละคือลักษณะของอีโก้ครับอัตตาครับ ดังนั้น จุดแตกหักพี่มาร์คคือคือการทำลายอีโก้ซะ แล้วก็ มุ่งมั่นที่จะทำเงินจากตลาดโดยให้ตลาดใหญ่กว่าครับนะ วิลเลียมเจโอนิวครับปู่นิวเราเนี่ยบอกว่านะ ลืมความภูมิใจ และอีโก้คุณไปซะ ตลาดไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไร ไม่ว่าคุณจะรู้ว่าตัวเองเก่งแค่ไหนก็ตามนะครับตลาดจะเก่งกับคุณเสมอฮะ ไอ คิว สูง แล้วก็การได้ปริญญาเอกนั้นไม่การันตีว่าคุณจะสำเร็จในตลาดหุ้นฮะ อีโก้นั้น จะเป็นต้นตอ ให้คุณเสียเงินซะมากกว่านะครับ ดังนั้น อย่าเถียงตลาดครับ อย่าพยายามพิสูจน์ว่าคุณถูกแต่ตลาดผิด เพราะ ถ้าคุณอย่างนั้นนะ คุณจะเจ๊งบงเลยฮะ นี่ครับ นี่เป็นคำพูด ข้อคิดจาก Market Wizard ที่ทำเงินมหาศาลครับ เขา สอนให้เราเกรงกลัวตลาดครับ อย่าพยายามสู้ตลาดครับ สุดท้ายเติมแล้วกันของสตีฟเปิร์นบอกว่านะ ตลาดจะให้รางวัลครับกับคนที่มี การเทรดที่มีความได้เปรียบครับ คนที่มีระบบที่ทำเงิน สม่ำเสมอครับ คนที่มีสัญญาณซื้อขายที่มีประสิทธิภาพครับ คนที่มีวินัย อดทนแล้วก็เทรดตามเทรนด์ครับ แต่ตลาดนั้น จะลงโทษคนที่มีอีโก้ครับ คนที่มีความกลัว คนที่มีความ โลภครับ คนที่ถือ ด้วยความหวังครับนะฮะ คนที่เทรดด้วยเงินก้อนโตเกินไปครับ และคนที่เทรดสวนเทรนด์ครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ เอาไปคิดต่อนะ อีโก้นะ ผม เชิญชวนนะครับ อยากให้ท่านเปิดใจนะ ลองอ่านเล่มนี้ดูครับ รับรองว่าคุณจะได้อะไรหลายๆอย่างในแบบที่ คนส่วนใหญ่ ไม่ได้นะครับนะฮะถ้าคุณยอมรับนะว่า แท้จริงแล้ว คุณไม่ได้สู้กับตลาดหรอก แต่คุณก็สู้อีโก้คุณนะ รับรองว่า จากนี้ไป mindset คุณจะเปลี่ยนครับ วิธีการคุณจะเปลี่ยนและคุณจะมีโอกาสอยู่รอดได้ครับ แล้วก็ ร่ำรวยได้นะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ